สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานนี้ที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์ขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเช่นกันค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะวันนี้เช้านี้ใครจะเป็นเศรษฐีชั้นละสี่ชั้นละสี่ขอให้ทุกคนเป็นเศรษฐีนะคะนะคะเพราะว่าวันนี้ Congratulation กับแม่หมอด้วยค่ะวันนี้เป็น อี พี หนึ่งพัน เราเดินทางมาถึง อี พี ที่ หนึ่งพัน แล้วค่ะทุกคนนะคะนี่คือความสุขนะคะ อี พี ที่ หนึ่งพัน เป็นการเฉลิมฉลอง อี พี ที่ หนึ่งพัน วาสนาเราตั้งชื่อว่าวาสนาการเงินการงานของคุณวันที่หนึ่งเดือนเก้าแล้วเป็น อี พี ที่ หนึ่งพัน นะคะวาสนาการเงินการงานของคุณจะเป็นอย่างไรคะในวันที่หนึ่งเดือนเก้าตั้งแต่นี้ต่อไปต้นเดือนนะคะภายในสัปดาห์นี้ชีวิตนะคะวาสนาการงานการเงินการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆวันที่หนึ่งความเจริญก้าวหน้าของคุณจะเป็นอย่างไรคะมาค่ะขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นะคะมาค่ะตอนนี้วาสนาการเงินการงานของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันนี้จนถึง วันที่เจ็ดหรือวันที่เก้าก็ได้นั่นเองเออวันที่เก้าดีกว่านะคะวันที่ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าเดือนกันยายนวาสนาการเงินการงานของคุณจะเป็นอย่างไรคะแต่ถ้าคุณมาดูหลังจากวันที่เก้าก็ให้นับไปอีกเก้าวันนั่นเองนะคะทุกคนค่ะมาค่ะตอนนี้เวลานี้ดวงชะตาของคุณวาสนาการเงินและการงานนะคะครอบครัวความรักทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณเป็นอย่างไรคะโอ้ my god ขอบคุณค่ะโอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะคุณรู้ไหมคะอันนี้เขาเรียกว่านะคะ Evil Eye ดวงตาที่สามเปิดแล้วนี่คือพลังงานแห่งการดึงดูดการเงินที่แท้ทรูคุณโชคดีคุณจะมีเงินเข้ามาคุณจะมีโชคมีลาภเข้ามาทางด้านการเงินถ้าคุณไม่อยากเสียเงิน ให้คุณเอาเงินไปทำบุญนะคะทำบุญหยอดบาทสองบาทนะคะเพราะหกเหรียญมันมันแปลได้สองทางคือคุณได้เสียเงินหรือนะคะถ้าคุณแก้เคล็ดด้วยการเอาเงินไปหยอดเหรียญทำบุญก่อนคุณจะเป็นผู้ได้รับเงินนั่นเองเพราะตอนนี้เวลานี้ดวงตาที่สามของคุณเปิดแล้วคุณโคตรโชคดีได้เดินได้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 เจอคลิปนี้นั่นเอง แม่หมอพูดลิ้นติดติดเลยค่ะ วาสนาการเงินการงานความรักของคุณณตอนนี้ เวลานี้กำลังหลั่งไหลเข้ามา The If Eye นะคะ Is Eye ของคุณได้เปิดแล้ว นับจากนี้เวลานี้คุณโคตรโชคดี เราบอกเลยค่ะ นานๆทีดวงตาที่สามจะเปิด แล้วเปิดด้วยการดึงดูดเงินเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปแก้เคล็ดถ้าเช้านี้คุณเห็นคลิปนี้ตอนเช้านะคะ คุณไปหยอดทำบุญสักหนึ่งบาทหรือเก้าบาทเท่านั้นค่ะ สอง หนึ่งบาทหรือเก้าบาทชำระหนี้สงฆ์หรือว่าค่าน้ำค่าไฟก็ได้นะคะ แล้วคุณจะได้เงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำเงินจะเข้ามาหาคุณภายในวันนี้นั่นเองนะคะ และที่สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยนะคะ ห้ามรับเงินใครในตอนเช้า ถ้าคุณอยากมีโชคมีลาภในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาศูนย์ศูนย์น ห้ามรับเงินใครแม้แต่ใครจะพาคุณไปเลี้ยงข้าว คุณก็ไม่ต้องให้เขาเลี้ยง แต่ถ้าคุณจะจ่ายจ่ายทำบุญก่อนนะคะ ห้าบาท เก้าบาท หรืออะไรก็ตามแต่นี่เขาเรียกว่าเป็นเคล็ดลับความมั่งคั่งร่ำรวย วันเปิดโชค วันเปิดลาภ วันที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ทุกคนคะ มาค่ะ ตอนนี้เวลานี้ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ณ สถานะหน้าที่การงานหรืออะไรก็ตามแต่ ณ เช้านี้หรือว่าคุณมาดูช่วงไหน ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรคะ คิดมากคิดเยอะปล่อยวางค่ะ ถ้าตอนนี้คิดมากคิดเยอะคิดฟุ้งซ่านนะคะ เป็น เป็นอะไรก็ไม่รู้ คิดฟุ้งซ่าน คิดไปก่อน คิดโอ้โห เหมือนคนใส่เสื้อหนาวนะคะ เหมือนคนใส่เสื้อหนาวในหน้าฝน เหมือนคนกางร่มนะคะ ในหน้าหนาวนั่นเองนะคะ ไม่ค่ะ ต่อไปคุณจะไม่ทำแบบนี้นะคะ ถ้าตัวตนของคุณตอนนี้เวลานี้มีความวิตกกังวล เมื่อความ เมื่อคุณมีความวิตกกังวล สิ่งดีๆใดเล่าจะเข้ามา แสดงว่าตอนนี้คุณกำลัง ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณ แสดงว่าตอนนี้เวลานี้อันนี้มันล่วงมานะคะ แสงสว่างแห่งวันใหม่ของคุณเกิดแล้ว The Sun The Sun พระอาทิตย์เช้าวันใหม่ของคุณเปิ่งเปล่งประกายดวงตาที่สามเปิดแล้วตอนนี้ชีวิตที่นะคะอ่อมชีวิตที่ยมที่กัดน้องหรืออะไรของคุณก็แล้วแต่ปล่อยวางค่ะ ปล่อยชีวิตที่ทิ้งที่ความอ่อมความยมปล่อยออกให้หมด แล้วนี่คืออะไรคะ The Sun เตรียมรับความรุ่งโรจน์ในชีวิต แสงตะวันแห่งวันใหม่เหมือนเช้าวันนี้ แต่ถ้าคุณมาดูช่วงไหน ก็นั่นแสดงว่าการงานของคุณหน้าที่การงานของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง แค่คุณไม่ทำตัวอ่อม คุณไม่ทำตัวยม ไม่คิดฟุ้งซ่าน ไม่คิดไปเองก่อนเท่านั้นเองค่ะ แล้วนี่คือความรุ่งโรจน์เตรียมตัวคุณคือความรุ่งโรจน์คุณคือแสงสว่าง และนี่คือชีวิตคุณนับจากนี้ไปพูดแบบนี้นั่นเองต่อค่ะ Oh my god Hangman นะคะ Hangman คืออะไรคะ Hangman คือถ้าตอนนี้เช้านี้หรือว่าช่วงเวลาไหนที่คุณมาดู ให้คุณ balance ชีวิตให้ได้ ถ้าคุณอยากปล่อยวาง คุณก็ต้องปล่อยวางให้ได้ อย่ายึดติดเรื่องบางสิ่งบางอย่าง อะไรที่เราควบคุมไม่ได้ก็ไม่ต้องไปควบคุมนั่นเองนะคะ ปล่อยตัวปล่อยใจให้สบาย บอกว่าคนอื่นเขาก็เจอและเราก็ต้องเจอแสงสว่างแห่งวันนี้สดใสสวยงาม ทำให้คุณมีลมหายใจ ถ้าคุณไม่รักตัวเอง ให้คุณรักเม็ดเลือดขาวคุณที่เขาทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายของคุณมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง เพื่อให้คุณมีลมหายใจไม่เจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็มีข้าวทานในทุกๆวัน มีคำพูดคำจาไว้พูดกับคนอื่น นั่นแหละค่ะ ถ้าคุณตอนนี้คุณอ่อมคุณยมหรืออะไรก็ตาม ให้คุณตระหนักให้รักเม็ดเลือดขาวให้เยอะๆ ตลอดที่คุณมีชีวิตอยู่เนี่ย ใครที่ทำงานหนักสุดไม่ใช่ตัวคุณแต่คือเม็ดเลือดขาวที่ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือความพยายามของคุณ เมื่อคุณลุกขึ้นสู้ คุณไม่อ่อม คุณไม่ยอม Page of Swords คุณมีความทะเยอทะยาน คุณมีความกล้าหาญ ให้เหมือนตอนที่คุณหัดปั่นจักรยาน ตอนหกขวบเจ็ดขวบ คุณไม่กลัวเจ็บ แม้จะล้มสักกี่ครั้ง แม้จะโดนลวดหนามก็ตามแต่นะคะ แม้แต่หัวเข่าจะถลอก คุณก็ไม่รู้จักเจ็บ คุณลุกขึ้นมาเพราะอะไรคะ เพราะกลัวโดนแม่ตี พลัง พลังรถล้มไม่เท่ากับไม้เรียวในมือแม่นั่นนะคะ นั่นเองนะคะ ทุกคนจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นให้คุณนึกถึงตอนที่คุณอายุหกเจ็ดขวบ แล้วคุณพยายามปั่นจักรยานเอง แล้วคุณล้มกี่ครั้ง คุณบาดเจ็บเท่าไหร่ คุณก็ไม่กล้าบอก เพราะกลัวไม้เรียวในมือแม่ มันเจ็บกว่าสิ่งที่คุณ ล้มเองนะคะ ไม่ว่าใครก็ต้องเจอบทนี้จริงไหมคะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ คุณลองนึกถึงนะคะ แล้วให้คุณนึกถึงตอนที่คุณมีความเก่ง ตอนที่คุณมีความพยายาม เหมือนตอนนั้นเลยค่ะ แล้วสิ่งนั้นจะเข้ามาหาคุณอย่างง่ายดาย ทำตัวให้คุณเหมือน สิบหก อีกครั้งนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นี่ค่ะ ถ้าคุณทำตัวมีความสุข แล้วสิ่งใหม่ๆจะเข้ามาหาคุณโดยที่คุณไม่ต้องพยายาม เมื่อคุณปล่อยวาง คุณก็ไม่ต้องพยายามอะไร แล้วสิ่งนั้นจะเข้ามาหาคุณมาวิ่งหาคุณโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย นั่งจิบไวน์นะคะ เย็นๆ ฉ่ำๆ ชุ่มคอไปนะคะ ไม่ก็นั่งนะคะ ดื่ม ค็อกเทลหรือว่าม็อกเทลก็ได้นั่นเองนะคะ นี่คือความสุขที่คุณจะได้มาเก้าเหรียญชีวิตของคุณ คุณจะเจอเส้นทางลัดในชีวิต รายได้คุณจะมีรายได้เข้ามาก็วันนี้เลยค่ะนะคะ บอกกับตัวเองแบบนี้ นี่คือวาสนาการเงินการงานความสุข คุณอยากมีความสุข คุณต้องเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองตั้งแต่วินาทีที่คุณเห็นคลิปนี้นั่นเองนะคะ บอกว่าคุณเป็นคนโชคดี คุณเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยและที่สำคัญ นั่งตัวตรงอกผายไหล่พุงหรือยืนอะไรก็ได้นะคะทำให้ตัวของคุณตรงไม่งอนั่นแหละค่ะบุคลิกภาพจะนำพาให้คุณมีแต่ความสุข energy ภายในและภายนอกให้มันสมดุลกันนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าคุณเป็นคุณแม่คุณมีความเป็นกังวลในเรื่องลูกของคุณตอนนี้คุณได้ปล่อยวางแล้ว ยิ่งคุณปล่อยวางมากเท่าไหร่ เราคลอดเขามาก็จริงแต่เราไม่สามารถควบคุมอนาคตเขาได้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างโดนขีดเขียนตั้งแต่เขาจะลงมาเกิดเป็นลูกเราแล้ว ตอนหรือถ้าคุณเป็นคนโสดตอนนี้เวลานี้คุณก็โสดแบบสวยๆและรวยมากเตรียมรับความรวยเตรียมรับความสวย คุณจะมีออร่ามีแต่คนมาหลงรักคุณมีแต่คนเหมือนคุณมีณหน้าทองอยู่ตรงหน้านั่นเอง Queen of Cup เป็นผู้หญิงที่สวยเป็นผู้หญิงสง่ามีความพาวมีความเซ็กซี่ตอนนี้พลังงานของคุณนับจากนี้ไปที่คุณมาเห็นคลิปนี้ไม่ว่าคุณจะมีบุคลิกแบบไหนตอนนี้ณในเวลานี้ดวงชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปแล้วพลังงานแห่งความดีเข้ามาหาคุณแห่งความสุขสารเอนโดฟินเข้ามาหลั่งไหลในอนูขุมขนคุณมากแล้วนั่นเองนะคะนี่คือความสุขที่คุณได้รับได้รับถ้าคุณ นะคะต้องการจะเลือกใครสักคนเข้ามาเป็นแฟนคุณเป็นคู่ชีวิตคุณคุณก็เลือกได้นั่นเองสวยและรวยมากต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะชีวิตของการงานของคุณมีแต่ความรุ่งโรจน์รุ่งโรจน์รุ่งเรืองค่ะได้ตำแหน่งหน้าที่นี่คือ King of Wands คุณเป็นผู้ชายใจดีเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์มุมมองที่กว้างไกลคนอื่นเอาเขาอาจจะคิดแบบนี้กับคนนั้นแต่สำหรับคุณคุณจะมองคนด้วยเจตนานั่นเองนะคะบางคนเขาอาจจะพูดตรงๆแต่คุณมองว่าเขาเจตนาดีนี่แหละค่ะตัวตนของคุณที่เป็นคนที่มองคนรอบด้านไม่ได้มองคนแค่ฉาบฉวยและก็เป็นนักธุรกิจที่มีมุมมองที่ไม่เหมือนใครนะคะวางตัวเป็นนั่นเองนะคะแล้วอนาคตของคุณคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งภายในปีนี้คุณได้เลื่อนตำแหน่งใหญ่แน่นอนค่ะถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะถ้าเป็นคนมีคู่นะคู่ครองของคุณอาจจะรับราชการและได้ตำแหน่งที่สูงใหญ่นั่นเองนะคะทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือไม่โสดตอนนี้ดวงของคุณได้เปิดแล้วถ้าขึ้น Evil Eye แบบนี้นะคะทุกคน เตรียมตัวรับพลังงานเงินทองได้เลยค่ะ นี่คือพลังงานแห่งเงินทอง พลังงานแห่งการดึงดูดสิ่งดี สิ่งไม่ดีจะขจัดออกไปจากชีวิตคุณเมื่อไหร่ที่คุณเจอดวงตาที่สาม ไม่ว่าคุณเจอตอนไหนช่วงเวลาไหน นี่คือพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ เย็นให้พอ แล้วให้ รอให้เป็นแล้วนี่คือ นี่คือดวงตาที่สาม ดวงตาแห่งการดึงดูดด้านการเงิน คุณจะมีเงินเข้ามา เงินนี้มาจากตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณด้วยนั่นเอง แล้วก็คุณจะมีเงินเก็บเงินออม มันถึงเวลาฤดูแห่งการเก็บเกี่ยวผลไม้คุณเห็นไหมคะ ผู้ชายคนนี้ดูหอบกระเป๋าเก็บตังเข้าในกระเป๋าตัวเอง หมายถึงว่าคุณจะมีเงินเก็บเงินออมเพิ่มมากขึ้น มากจนกว่าคุณไม่คิดว่า เฮ้ย อยู่ดีๆภายในเดือนกันยานี้ ทำไมเงินมันหลั่งไหลเข้ามาหาคุณโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ต่อค่ะ แล้วนี่คือความสำเร็จในเรื่องการเงินของคุณนั่นเอง คุณจะถูกปลดล็อกทุกเรื่องอย่าง ทุกเรื่องทุกราวที่คุณเจออยู่ณสถานการณ์แห่งนี้ เพราะคุณดวงตาที่สามเปิดแล้ว คุณคือ คุณคือคนที่โชคดีได้เจอ Evil Eye คือดวงตาที่สาม ดวงตาแห่งไสยเวทที่ดึงดูดแต่เงินทองและสิ่งดีๆ อำนาจวาสนาบารมีมาถึงคุณนั่นเองต่อค่ะ บางสิ่งห้าถ้วย บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ทันใจคุณ ให้คุณโฟกัสนะคะ ห้าถ้วยนี้มันอาจสี่ถ้วยมันอาจจะคว่ำแต่ด้านหลังของคุณ คุณอย่าลืมมีหนึ่งถ้วย ถ้วยแห่งความสุข ความรัก ความสำเร็จของคุณ ให้คุณโฟกัสให้ถูกที่นั่นเอง บางคนก็ไม่ได้มีห้าถ้วยแล้วนะคะ ปล่อยวางได้แล้ว เตรียมรับแต่ความสุขเท่านั้นค่ะ เพราะตอนนี้เวลานี้ดวงชะตาของคุณนะคะ ดวงตาที่สามของคุณเปิดแล้ว ยิ่งนี่ค่ะ คุณเห็นดวงตาทั้งหมดนี่ค่ะ คุณเห็นไหมคะ นี่คือดวงตาทั้งหมด Evil Eye ทั้งหมด ใครมีวอลเปเปอร์แบบนี้ติดตัวไว้นะคะ ก็จะยิ่งทำให้ แต่พลังงานนี้เราบอกเลยนะคะว่าพลังงาน Evil Eye ตัวนี้เป็นพลังงานที่สูงมาก ถ้าใครมีติดตัวไว้ อย่าไปทำอะไรที่ผิดพลาดนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วตอนนี้เวลานี้เขาอยากจะบอกอะไรอีกคะ พลังงานดวงตาที่สามที่เปิดให้คุณได้รับเงินทองอำนาจของคุณเกิดแล้ว หน้าที่การงานแล้ว แล้วคุณได้เรียนรู้ได้เข้าใจนะคะ จุดที่ทำให้คุณเสียอกเสียใจ แล้วคุณกำลังจะหันมาโฟกัสดูแลตัวเองนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god นะคะ ตอนนี้เวลานี้คุณอยากจะหลุดพ้นออกจากปัญหาเหมือนดวงตาที่สาม ดวงตาที่สามมาเปิดให้คุณได้หลุดพ้นออกจากปัญหาเห็นไหมคะ คุณแค่ปิดตาแล้วมันเหมือนการตัดสินใจดาวดวงใหม่ในตัวคุณ ความฮึกเหิม ความฮึกเหิม ความเก่งของคุณมันได้เปล่งประกายแล้ว แม้แปดดาบจะมาปิดกั้นไม่ให้คุณเจอหนทางก็ตาม แต่คุณก็ยังมีแสงที่ลืออ่าอะไรนะคะ แสงที่เลือนลาง พอจะให้คุณรู้เห็นไหมคะ ทำไมคนตาบอดเขาถึงเดินถนนได้ ทำไมคนตาบอดเขาถึง นะคะ จับแบงค์ยี่สิบ จับแบงค์ร้อย หรือว่าขายลอตเตอรี่ได้ นั่นแหละค่ะ ตัวคุณแม้ว่าชีวิตคุณจะไม่มีแสงสว่าง อันนี้ไม่ใช่คุณตาบอดนะคะ ให้เปรียบเทียบว่าแม้ชีวิตของคุณจะมืดมนขนาดไหน ถ้าคุณคิดว่าคุณมีทางออก มันก็มีทางออกนั่นเองนะคะ ทุกคนตาต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เห็นไหม เราบอกแล้ว ถ้าคุณเชื่อมั่นว่ามันมีทางออกนะคะ ความมืดมิดก็เหมือนคนที่นะคะ คนตาบอดขายลอตเตอรี่ เขายังมีทางออก เขายัง เขาไม่รอให้ตัวเอง ไม่รอโชค ไม่ว่ารอวาสนา แต่เขาลงมือทำสิ่งไหนที่มันจะทำเงินเข้ามาหาเขาได้ คุณเองก็เหมือนกันค่ะ ไม่โทษฟ้า ไม่โทษโชคชะตา แล้วความคุณมีความมุ่งมั่นที่จะก้าวไปสู่แม้ชีวิตของคุณจะติดขัดอยู่ก็ตาม และนี่คือความสำเร็จด้วยความแกร่งความมานะพยายามของคุณ คุณเห็นไหมคะ ดาบวิเศษนี้มีด้ายสีแดงผูกมา ด้ายสีแดงนี้หมายถึงว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่คุณจะได้รับ สิ่งไม่ดีไม่สามารถมาทำร้ายคุณได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือดวงชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นี่คือโชคลาภที่คุณนะคะ จะได้มาในร้ายมีดี เห็นไหมคะ ในร้ายในสีดำก็ยังมีสีขาว ในดีมีร้ายในสีขาวก็ยังมีดำ ให้คุณ balance และเข้าใจยินหยางธาตุยินหยางในตัวคุณได้ปรับสมดุลเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เวลานี้พลังงานแห่งความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณและเข้ามานะคะ ภายในวันนี้ก็ได้ นั่นเองวันที่เก้าเดือนเก้านี้แหละค่ะ โอ๊ย วันที่หนึ่งเดือนเก้าไม่ใช่วันที่เก้าเดือนเก้า จะจะรีบไปไหน จะรีบไปไหนใช่ไหมเธอทุกคนนะคะ วันที่หนึ่งยังไม่เริ่มเลยไปไปวันที่เก้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือดวงชะตาของคุณเปลี่ยนไปตั้งแต่วันนี้ วันที่เข้ามาดู คุณจะมีโชคมีลาภแสงตะวันแห่งวันใหม่ ดวงตาที่สามของคุณได้เปิดแล้วนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหน้าที่ฐานะการงานของคุณ คุณจะมีความสวยถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณจะสวย คุณจะพาว คุณจะได้เข้าสังคมใหม่ๆ โอกาสอำนาจของคุณ อำนาจเนี่ยเป็นอำนาจที่ยิ่งใหญ่เหนือกว่าผู้ชายบางคน บางคนจะได้เป็นหัวหน้า ได้คุม ได้คุมสิ่งที่ยิ่งใหญ่จนคุณไม่คิดว่าคุณจะได้คุมขนาดนี้นะคะ ได้คุมองค์กรขนาดใหญ่ ได้บริหารองค์กรขนาดใหญ่ บางคนเป็นงานฟรีแลนซ์ งานฟรีแลนซ์คุณก็บริหารคนได้เหมือนกัน เหมือนแม่หมอมี เอฟ ซี อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เรียกว่า อ่า Queen of Wands นั่นเองนะคะทุกคน ทุกคนจะมีบริวารเพื่อนพี่น้องอะไรก็ตามแต่ คุณจะได้เข้าสังคมมากขึ้น ชีวิตคุณจะสดใสมากขึ้น และที่สำคัญคุณจะสวยออร่าเปล่งประกายความสุขของคุณ แล้วที่สำคัญตัวตนไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ตอนนี้พลังสารเอนโดฟินกำลังหลั่งไหลทั่วกระจายนะคะ ตัวคุณถ้าคุณรู้สึกแบบนั้น นั่นแหละค่ะ คือความสำเร็จของคุณมาถึงแล้ว เพราะว่าอะไรคะ นี่คือราชินีถือไม้เท้าและราชาถือไม้เท้า นั่นเองต่อค่ะ Oh my god The Devil ระวังเรื่องความอารมณ์ เห็นไหมคะ เวลา เวลาคุณเศร้าโศกเสียใจ คุณต้องการให้ใครสักคนมาปลอบใจคุณ ไม่มีใครมาปลอบใจคุณเท่ากับตัวของคุณเอง ตัวของคุณเนี่ยมันจะมีทั้งนางฟ้าและซาตานอยู่ คนซาตานก็จะบอกว่า เอ้ย อย่าทำเลยนู่นนี่นั่น ถอยออกมาเถอะ ส่วนนะคะ เทวดาที่เป็นคนดีก็จะบอกว่าทำไปเลย ออกมาจากตรงนั้นซะ คุณจะมีหยินหยางอยู่ในตัวนี่แหละค่ะ ทุกคนมีหยินหยาง แม่หมอก็มีหยินหยางอยู่ในตัวนั่นเองนะคะ แล้วก็ The Devil ระวังเรื่องอารมณ์ของตัวเอง ถ้าคุมสติไม่ได้ ให้เข้าไปในห้องน้ำ แล้วไปส่องดูกระจกว่าหน้าตาตอนนี้บุคลิกตอนนี้ของคุณสมควรที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆไหมนั่นเอง เพราะกระจกคือเป็นเงาที่สะท้อนตัวตนของคุณได้ดีที่สุดณตอนนี้ ไม่ต้องไปถามใครว่าคุณสวยคุณหล่อไหม ให้คุณเดินเข้าไปห้องน้ำ แล้วไปส่องกระจก แล้วคุณจะได้คำตอบว่าคุณสวยคุณหล่อ คุณเหมาะสมที่จะได้รับโอกาสนี้ไหม เท่านั้นเองค่ะ แล้วคุณก็ต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่เหมาะสมและคู่ควรที่จะได้รับโอกาสเงินทองนะคะ ที่ดวงตาที่สามประทานให้คุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ คุณจะได้หลุดพ้น นี่คืออะไรคะ ด้วยความเก่งความพยายามเมื่อคุณรู้ว่าคุณจะออกมาได้ก็ด้วยตัวของคุณเอง ไม่ต้องรอให้ใครมาฉุดลั้งให้คุณดึงเปิดประตูให้คุณ คุณจงเปิดประตูบานใหม่ให้กับตัวเองแล้วความภาคภูมิใจนั้นมันจะเกิดด้วยตัวคุณแต่ถ้าคุณให้คนอื่นเปิดประตูให้ นะคะ คุณก็รอไปไม่รู้ว่าใครจะมาเปิดประตูให้คุณ คุณต้องรออีกนานแค่ไหน เพราะฉะนั้นคุณนั่นแหละเป็นคนเปิดประตูกำแพงความสำเร็จด้วยตัวคุณเองนี่ค่ะ คุณจะได้หลุดพ้น บันไดชีวิตใหม่ของคุณได้เริ่มขึ้นแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เพราะตอนนี้เวลานี้ดวงตาที่สาม Evil Eye ของคุณได้เปิดแล้วนั่นเองนะคะทุกคนคะ และยังไงต่อคะ นี่คือสิ่งที่ดวงตาที่สามมาเปิดให้คุณได้หลุดพ้น แล้วดวงตาที่สาม โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะได้ตับธุรกิจ บางคนจะได้ทำงานกับเจ้านายที่เป็นชาวต่างชาติ บางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศธุรกิจการงานของคุณจะมีความมั่นคง มีการขยับขยายสาขาฐานลึกของคุณเห็นไหมคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ตอนนี้แสงตะวันแห่งวันใหม่ของคุณได้เกิดแล้ว ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ธุรกิจของคุณได้วางรากฐานเรียบร้อย รากฐานครั้งนี้ คุณจะมีพันเล็ดพันธุ์ที่ดีๆ ส่งไปถึงชั่วลูกชั่วหลานคุณเห็นไหมคะ คุณเห็นเหมือนหน่อไม้ลูกหลานของคุณ หน่อไม้พยายามฟักตัวอยู่ข้างในใต้พื้นดิน แต่เมื่อไหร่ที่มันโผล่มาที่จริงมันโผล่มาเห็นแค่นิดเดียว แต่ลึกๆแล้วมันฝังรากฝังโคนลึกมากเหมือนชีวิตคุณที่ค่อยๆจะเริ่มโตๆและเติบโตแบบมั่นคงนั่นเองนะคะ นี่คือ The Emperor บางคนคุณจะได้เจ้านายที่เป็นชาวต่างประเทศ บางคนคุณเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วล่ะ คุณได้หลุดพ้นออกจาก นะคะ ความอ่อมความยมของคุณแล้วนั่นเองค่ะ แล้วดวงตาที่สามอยากบอกอะไรอีกคะ โอ้ my god เก้าค่ะนะคะ ถ้าเรื่องการงานคุณจะต้องเจอเรื่องการงาน แต่ดวงตาที่สามคุณเปิดแล้วคุณจะกลัวอะไรเล่า ยังมีดวงตาที่สามในเรื่องการงานนะคะ ถ้าคุณเจออุปสรรคปัญหาการงาน เมื่อคุณได้รับตำแหน่งใหม่ได้รับโอกาสใหม่ แน่นอนจะต้องมีความมีคนมาท้าทายอำนาจของคุณมา มีคนมาลองวิชากับคุณ เพราะฉะนั้นให้คุณตั้งรับให้ดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือวัฏจักรเหมือนเรานะคะ เข้าไปสมัครงานใหม่ๆ ทำงานใหม่ๆ เราเราก็โดน รับน้อง คุณก็เหมือนกัน ถ้าคุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโยกย้ายเปลี่ยนแปลง เพื่อไปรับตำแหน่งที่สูงกว่า คุณก็ต้องจะต้องโดนรับน้อง ทั้งคนที่มีวัยวุฒิสูงกว่า และคุณวุฒิสูงกว่า คุณต้องเอาตัวรอดให้ได้ คุณเป็นคนฉลาดอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตาม นี่คือบททดสอบใหม่ของคุณ แต่ถ้านะคะ ตอนนี้ธุรกิจของคุณนะคะ เคยมีปัญหา ตอนนี้ปัญหาธุรกิจ ไม่มีแล้วค่ะ กำลังจะผ่อนคลาย กำลังจะผุดถูกปลดล็อกด้วยสมองและปัญญาของคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะชีวิตใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ บางทีอาจจะเป็นธุรกิจใหม่ของคุณก็ได้ ไม่ใช่ธุรกิจแรก นี่คือโอกาสใหม่ ชีวิตใหม่ในเรื่องการงานของคุณจะเบ่งบานเหมือนดอกไม้กำลังแตกช่อ ไม่ใช่แตกใบแต่แตกช่อ เพื่อจะเป็นดอกไม้ที่เบ่งบานในอนาคตบางดอกเบ่งบานแล้ว นั่นเองนะคะ เพื่อออกผลิตผลให้คุณได้เก็บเกี่ยวนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ นี่คือความสุขของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนั่นเองนะคะ แล้วยังไงต่อคะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจัติกคุณจะได้รับความยุติธรรม อะไรที่ที่ไม่เคย อะไรที่คุณไม่เคยคิดว่าคุณได้รับความยุติธรรม ที่จริงความยุติธรรมอยู่กับคุณตลอดเวลา แต่แค่คุณไม่ได้โฟกัสความยุติธรรมเท่านั้นเองค่ะ นี่คือดวงตาที่สามมาบอกว่าที่จริงตลอดเวลาคุณมีความยุติธรรมนะ แต่คุณคิดจะเข้าข้างตัวเองว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรม คุณไม่ได้รับความยุติธรรม เหมือนคุณแช่งตัวเองนั่นเอง ที่จริงมันมาหาคุณทุกเวลาทุกชั่วโมง ถ้าคุณไม่ได้รับความยุติธรรม คุณไม่มีโอกาสได้หายใจ คุณไม่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ได้ขับรถไปทำงาน ได้นั่งรถไปทำงาน ได้พูดคุยกับคนอื่นหรอคะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่ดวงตาที่สามมาเปิดให้คุณเข้าใจนะคะ ว่าคุณได้รับความยุติธรรมทุกสิ่งทุกอย่าง สองเหรียญนะคะ นี่คือคุณจะมีเรื่องการขัดสนเรื่องการเงินจะไม่มีทางขัดสนแน่นอนค่ะนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะตอนนี้เวลานี้ดวงตาที่สามมีแต่เงินจะเข้ามา คุณจะ balance เรื่องรายรับรายจ่าย แล้วคุณจะเปิดแล้วนะคะ ดวงตาที่สามจะเปิดประตูด้านการเงินให้คุณได้เป็นนักโต้คลื่น balance เรื่องรายรับรายจ่ายแต่เมื่อมีรายรับเข้ามา คุณก็ต้องเรียนรู้รายรับ รู้จักเก็บรู้จักออมนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าคุณเป็นผู้ชาย เราบอกเลยว่าบารมีของคุณเหลือล้นนะคะ บารมีของคุณก็มา อำนาจของคุณก็มา อำนาจตบะเดช ถ้าใครเป็นรับราชการนะคะ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ คุณเห็นไหมคะ ความยุติธรรมมาถึงแล้ว เห็นค้อนไหมคะ ค้อนคุณเป็นคนที่รักความยุติธรรม คุณเป็นคนพูดตรงๆ แล้วเป็นคนที่ศึกษาหาวิชาความรู้ใส่ตัวเอง เพื่อให้ครอบครัวของคุณมีความสุข ยิ่งถ้าคุณจบกฎหมายมานะ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือคุณรับราชการนะ เราบอกเลยว่าชีวิตของคุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เพราะมันขึ้น The Sun แล้วนั่นเองนะคะ ตอนนี้เรื่อง balance รายรับรายจ่ายไม่ต้องเป็นกังวลค่ะนะคะ ตอนนี้ดวงตาที่สามของคุณเปิดแล้ว คุณจะเป็นกังวลได้ยังไงคะนะคะ เรื่องการเงินก็เข้ามาเห็นไหมคะ เก้าเหรียญนับจากนี้ชีวิตของคุณจะมีแต่ความมั่นคงคุณได้หลุดพ้น The Emperor ความมั่งคั่งร่ำรวยนับจากนี้มีแต่ความเจ ริญรุ่งเรืองให้กับคุณนั่นเองนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับอย่าลืมนะคะ วันนี้นะคะ ช่วงเวลาเช้าอย่าไปรับเงินใคร ใครพาไปเลี้ยงข้าวก็ปฏิเสธนั่นเองนะคะนะคะ บอกว่าเอาไว้วันล่วงหน้า วันนี้ขอเลี้ยงตัวเองก่อนพูดแบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วนี่คือสิ่งสำเร็จที่คุณจะได้รับได้รับนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนับไปอีกเก้าวันหรือยี่สิบเอ็ดวันก็ได้นั่นเองนะคะ ทุกคนวันนี้เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ